ครับสวัสดีบองปูนทุกคนนะ สำหรับวันนี้ซัน2ทีนะครับก็ที่สัญญากับแฟนคลับไว้ว่าจะมาแกะ เสื้อสูบให้ดูเนาะว่าเป็นอะไรรอบก่อนที่บอกว่าลูกสูบแตก อยู่ๆก็วูบดับไปเลย ที่เราไปงาน ช่วยผู้ประสบภัยเพลิงไหม้นะครับพิบัติ ภัยพิบัติเพลิงไหม้นะที่ห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์แล้วเราก็ดันโลยาวๆไปที่สุรินทร์คือเราก็ตามตูดรถซิ่งไปจริงๆรถเราเนี่ยไว้ขับไกลโดยเฉพาะ แต่งานวันนี้ไม่รู้เป็นหา อยู่ๆ ก็ วูบดับไปเลยนะครับก็คาดว่าลูกสูบแตกวันนี้ก็สัญญาแล้วจะมาแกะให้ดู ก็เมื่อกี้ผมแกะขอโทษทีถ่ายไม่ทันนะครับอันนี้ก็คือซาก <laughs> ไม่ใช่ซาก อุปกรณ์นะครับ ที่ ผมแกะออกไปส่วนหนึ่งแล้ว นะครับเพราะว่าผมไม่มีขาตั้งกล้อง ถ่าย YouTube แม่งไม่ได้ลงทุนอะไรเลย อันนี้ก็ที่แกะออกมาครับ ฝาคงปกติ นะครับที่เห็นคราบน้ำมันอยู่นี่นะครับก็เกิดจาก คราบน้ำมันที่เราใส่2ทีเนาะ เราใส่2ทีมากเกินไป นะครับซึ่งผมป้องกันไม่ให้ ลูกสูบติด แต่นี่มันไม่ติดแม่งน็อกเลย <laughs> นะครับ ก็ สำหรับ หัวเทียน ซันใช้รุ่นไหนถึงกล้าขับไป ผมใช้หัวเทียนกันน้ำครับ มันจะมีที่ครอบกันน้ำอยู่นะครับมันจะไม่เหมือนหัวเทียนปกติ เดิมเดิมทั้งอัน ก็เดี๋ยวจะกลับกล้องหลังให้ดูแล้วกัน อันนี้คือสภาพที่แกะออกมาแล้วโอลิงผมไม่ได้ติดกาวนะครับห้ามติดกาวเลย ช่างหลายๆคนก็รู้นะครับหัวลูกสูบ ไม่เป็นไรเลย ก็ของเขาดีจริงๆถามยี่ห้ออะไรนะครับยี่ห้ออะไร ก็ไม่ขอบอกแล้วกัน นะครับแต่ งานดีครับงานดี ก็เท่าที่ดูไม่มีรอยผมน่าจะว่าเกิดมาจากเสื้อซุดแล้วนี่ก็เห็นสภาพเสื้อซุดจริงๆด้วย ก็ปกติไปตราดเมื่อกี้ก็โอลิงรั่วนะครับโอลิงรั่วเกิดจากสาเหตุอะไร ต่อให้อัดกาวแน่นเท่าไหร่ก็รั่วนั่นแหละครับเสื้อผมซุดหาสาเหตุเจอแล้วแล้วมันก็จะมีร่องเล็กๆนะครับซึ่งทำให้น้ำเนี่ยรั่วเข้าเครื่องได้นะครับ ก็ใครไม่รู้ก็โดนหลอกกิน ตังไปหลายบาทอันนี้โอลิงอย่างดีนะครับแท้ แท้สุดปอกอันนี้ผมคิดว่างานนี้ผมน่าจะได้ ถอด เสื้อสูบออกมาทำใหม่เลยครับ เพราะว่าดูสภาพแล้ว แหวนแน่นอน นะครับสภาพลูกสูบไม่มีรอยแตกดูให้สังเกตดู ให้ดูนะครับโอ้กล้องโฟกัสอยู่ เนี่ยครับมีรอยนิดนึง ตรงหัว ตรงนี้นี่ ก็น่าจะได้ทำใหม่นะครับมันไม่แตกแต่มันบินนิดนึงบินเพราะตอนผมได้ยินแก๊ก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 แล้วผมลากยาวเลยเนาะ ลากยาวมันก็น่าจะทำให้มีรอย ลูกสูบมีรอยหนึ่งไม่เป็นไร ยี่ห้อเดียว เอายี่ห้อเดิมครับแต่เปลี่ยนลูกสูบใหม่ แค่นั้นเอง ก็สำหรับงานนี้ก็ใช้ลูกสูบ ยี่ห้อเดิมครับถามว่าของเขาดีจริงๆแม่งกล้ารับประกันว่าเฮ้ยลูกสูบแม่งไม่แตกยังไงแม่งไม่มีแตกแต่ถ้าเห็นรอยนิดนึงแล้วเศษหายนะ บริเวณข้างๆลูกสูบนะ เตรียมรื้อเครื่องเลยแม่งเราจะไปอัดอยู่แถวๆเครื่องนี่แหละนะครับมันจะไปอัดแถวเครื่องนี่แหละทำให้พวกชุดไฟชุดอะไรแม่งรวนหมดแหละชุดก้านสูบ คือ ใครก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาอย่างนี้นะครับ ก็ไหนๆก็เกิดแล้ว อ่ะ ยกเสื้อสูบออกมาดูเลยดีกว่าเนาะ ว่า มันทรุดแบบไหนมันเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวเราได้แก้ไขกัน นะครับ เดี๋ยวผมพาลื้อแป๊บนึง สำหรับตอนนี้ พร้อมแกะแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเสื้อสูบแม่งมันมีปัญหาอะไรนอกจากนี้อีกไหมนะครับเอาเราไปลุยกันเลย ต่อนะครับหลังจากที่ผมถอดเสร็จแล้วนะครับก็ เราก็ได้รู้ผลว่า แม่งมีเศษอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ลูกสูบ มีรอย เสื้อทรุดนะครับเพราะว่าทรุดตั้งแต่รอบก่อนแล้วนะครับเพราะว่าเสื้อ เขาตีปอกไม่แน่นมันก็เลยทรุดนะครับเดี๋ยวจะให้ดู อาการเสื้อทรุดนะครับนี่ครับมันเป็นแบบนี้ครับ ก็มันจะเกินออกมาจากนี้นะครับไม่ใช่ว่า ครั้งแรกมันเป็นงี้นะตอนเขาตีมาคือมันเรียบหมดแต่นี่พอขับไปมันทรุดทำให้ โอลิงนี่ครับน้ำเข้าเครื่องได้แต่ผมแก้ไขเสร็จแล้วแล้วมันก็มาทรุดอีก แล้วก็มาเจอปัญหาลูกสูบครับ ลูกสูบไม่แตก แต่มีรอย ขีดข่วนนิดนึงมันทำให้ไม่มีแรงอัดครับ แล้วก็มีเศษ ครับแล้วก็มีเศษ อะไรไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะงานเข้าแล้วว่าผมกลัวว่าจะเข้าเครื่องนะครับ กลัวว่ามันจะกระเด็นเข้าเครื่องว่ามันตกอยู่แถวซากนี้นะ ก็ มีทางเดียว safe ถ้าขับไกลนะครับ ก็คือผ่าเครื่องแม่งเลย
จบเลย
ครับ โอเคครับผม
เราถาม
แล้วก็ขอปิดคลิปเพียงนี้แล้วกันเนาะตกลง
บอกให้เข้าใจขอบคุณ
แรงขับไกล
thank you
แต่ต้องทำให้เต็มที่นะครับ เราต้อง save ตัวเอง การทำก็ต้องให้แน่นๆนิดนึงนะครับ ให้ปลอดภัยนะครับ ต่อการขับขี่ถ้ามันพังไปกลางทางก็คงลำบากนะเพราะว่ารถขับไกล
ไม่ใช่ ชีวิตผมนะครับรถมันก็มาเป็นธรรมดา
นะครับผมโอเคครับ พอจบคลิปเพียงนี้แล้วกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ขอบคุณก็ด้วยขอบ
subscribe นะครับผม โอเคสั้น 2ทีบุรีรัมย์
ขอบคุณก็ด้วย
บาย
เยี่ยมมาก